สำนักงานที่ดินจังหวัดขอนแก่น ได้ดำเนินการตามภารกิจหลักของกรมที่ดิน พื้นที่รับผิดชอบ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันมีเอกสารสิทธิโฉนดรวมทั้งสิ้น สามแสนสองหมื่นสี่ร้อยสิบสี่ แปลง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ได้ให้บริการแก่ประชาชนมากกว่า เจ็ดหมื่นสองพัน ราย และจากการประเมินตามผลสำเร็จ ผลสัมฤทธิ์ตามกรอบการประเมินการพัฒนาคุณภาพการปฏิบัติงานและการให้บริการ ได้คะแนนสูงถึง สี่จุดเก้าสี่เก้าศูนย์ ระดับดีมาก การบริหารจัดการอย่างเป็นระบบและโปร่งใส การวางแผนและพัฒนา Action Plan มีการวางแผนปฏิบัติการอย่างเป็นระบบ เพื่อปรับปรุงระบบงานให้ทันสมัย ลดขั้นตอนที่ซับซ้อน และให้การปฏิบัติงานบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ด้านจริยธรรมและธรรมาภิบาล ได้น้อมนำพระบรมราโชวาทมาใช้เพื่อส่งเสริมจริยธรรมของบุคลากร มีการลงโทษทางวินัยเพื่อย้ำเตือนการปฏิบัติงานอย่างสุจริต และประกาศเจตนารมณ์ งดรับงดให้เพื่อสร้างความโปร่งใส การยกย่องบุคลากร ประกาศยกย่องเจ้าหน้าที่ที่ได้คะแนนสูงสุด จากการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี การพัฒนาระบบข้อมูลและเทคโนโลยี ฐานข้อมูลที่ดินครบถ้วน จัดเก็บและปรับปรุงฐานข้อมูลทะเบียนที่ดิน ภาพลักษณ์ที่ดิน และเอกสารการจดทะเบียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ข้อมูลมีความถูกต้องพร้อมใช้งานการบริการดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีระบบติดตามสถานะงานบริการ ระบบแจ้งเตือนก่อนถึงคิวบริการ หนึ่ง คิว และป้ายไฟสำหรับแจ้งคิวทุกช่องบริการ ปัจจุบันสำนักงานที่ดินจังหวัดขอนแก่นเป็นสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์จดทะเบียนต่างสำนักงานแบบออนไลน์ และให้บริการ Smart Land Application ถึง สิบเก้า บริการ การบริการแบบไร้เงินสด รองรับการรับชำระเงิน e-payment หลากหลายช่องทาง เช่น บัตรเดบิต เครดิต หรือ คิว อาร์ Code ของทุกธนาคาร เพื่อความสะดวกประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายของประชาชน การบริหารจัดการงานค้างฝ่ายทะเบียน งานที่ไม่แล้วเสร็จในวันเดียว ฝ่ายทะเบียนมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ เมื่อได้รับเรื่องรังวัดแล้วมีการตรวจสอบคัดแยกงานที่สามารถดำเนินการได้ทันที เจ้าหน้าที่จะจัดทำหนังสือแจ้งผู้ขอให้มาจดทะเบียนภายใน สอง วันทำการ ตามที่ระเบียบกำหนด ส่วนงานค้างก่อนปีงบประมาณได้นำระเบียบกรมที่ดิน ว่าด้วยการรายงานผลการปฏิบัติงาน และการจัดการงานค้างของสำนักงานที่ดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเป็นเครื่องมือในการจัดการ งานเกิดงานเสร็จมีความสำเร็จเคลื่อนไหวโดยราบรื่นสัมพันธ์กัน เพื่อป้องกันไม่มีงานค้างสะสม พอกพูนจนยากจะแก้ไข จะเห็นได้จากผลงานตลอดปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ฝ่ายทะเบียนรับเรื่องรังวัดแบ่งแยกสอบเขต รวมโฉนดจากฝ่ายรังวัดทั้งสิ้น สามพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ราย สามารถดำเนินการแล้วเสร็จ สาม พันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย ระดับความสำเร็จ ผลงานคิดเป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของงานทั้งหมด และในปีงบประมาณนี้การบริหารจัดการ ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามระบบที่วางไว้ งานรังวัดฝ่ายรังวัดมีการจัดการรังวัดด้วยระบบ อาร์ ที เค Real Time Kinematic ซึ่งมีความละเอียดถูกต้องแม่นยำสูง เป็นสากลมาใช้ในการปฏิบัติงาน และมีโครงการจัดการงานค้างรังวัดเพื่อส่งเสริมการบริการประชาชน การอำนวยความสะดวกและดูแลประชาชน ช่องทางบริการและพื้นที่อำนวยความสะดวก จัดให้มีช่องบริการที่เพียงพอ และมีจุดให้บริการบุคคลพิเศษ สำหรับผู้ที่เคลื่อนไหวร่างกายไม่สะดวก ผู้พิการและสตรีมีครรภ์ การจองคิวออนไลน์ อำนวยความสะดวกด้วยระบบจองคิวล่วงหน้าผ่าน อี คิว Land การจัดการเรื่องร้องเรียน มีการเร่งรัดและติดตามเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ โดยมีผลการดำเนินการคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การพัฒนาองค์กรและสภาพแวดล้อม การพัฒนาบุคลากร เจ้าหน้าที่ทุกคนได้เข้าร่วมโครงการอบรมของกรมที่ดิน รวมถึงจัดกิจกรรมภายในเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีในองค์กร และแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม พัฒนาคุณภาพการให้บริการมาตรฐานสถานที่ มีการเพิ่มพื้นที่สีเขียว จัดมุมกาแฟบริการประชาชน ทอดแบบประเมินความพึงพอใจ ทั้งแบบสแกน คิว อาร์ Code และกระดาษ เพิ่มไฟส่องสว่างในอาคารรับรองให้เพียงพอ และเกณฑ์มาตรฐานห้องน้ำสะอาดของกระทรวงสาธารณสุข ได้รับการรับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก จี อี ซี ซี ซึ่งสำนักงานที่ดินจังหวัดขอนแก่น ได้รางวัลระดับก้าวหน้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สำนักงานที่ดินจังหวัดขอนแก่น มีความมุ่งมั่นในการพัฒนา และยกระดับคุณภาพการให้บริการในทุกมิติเหล่านี้ เพื่อสามารถให้บริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว ทันโลก ทันสมัย ตอบสนองความต้องการของผู้ขอรับบริการได้อย่างสูงสุด และได้รับความพึงพอใจอย่างต่อเนื่อง